บาย หยอดไม่สบายหยอดกินข้าวไม่ได้ กินแต่ผัก หยอดต้องกินยานะวันนี้หยอดไม่สบาย ไม่กินข้าวไม่กินไก่ กินแต่ผัก ลงทุนไปซื้อผักมาต้มให้หยอดกินเลย กินผักแล้วเดี๋ยวจะได้กินยา เดี๋ยวยาหยอดมาดูหน่อยที่ว่าหยอดมียาอะไรบ้าง ปิดไฟไฟกัน เสียงดัง ไม่ให้ ไม่มีแรงดึงเลยหมดแรงเมื่อคืนไม่สบายเสียเลือดไปเยอะ เลือดน้ำลาวหยอดไหล ได้ไหมอ่ะ ต้องเพิ่ม เพิ่ม ธาตุเหล็กโดยการกินผักสีเขียว เบามั่งก็ได้นะ มันยาวเดี๋ยวมันจะยาว โอ้ ชื่ออะไรเนี่ยชื่อทองหยอดโอ้โหเนี่ย น้ำหนักยี่สิบเจ็ดกิโล เขามีชื่อด้วยเหรอเนี่ย คุณพรชัยอ๋อชื่อคุณพรชัยเหรอเราอ่ะ โอ้โหค่ายา ค่ายาทองหยอด มา เดี๋ยวจะป้อนยาทองหยอดกันดูทองหยอดกินยากันมาเดี๋ยวให้แม่เขาป้อนยาหยอดมางี้ลูกมา
เราไม่ได้มา
กินผักไปแล้วเขาไม่ยอมกินข้าวเนาะ มียาหลังอาหารมียาก่อนอาหารด้วยนะ
อ่าเอาปาก
ถึงบอกว่าการเลี้ยงหมาตัวหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ใช้เงินน้อยๆเลยนะ อึบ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 ที่ลูกกินนะ อืม
มาอีกหน่อยนึง
ยังไม่หมดลูกล่วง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 เห็นไหมนะข้างข้าง
มา
หน่อยเดียวลูกกินนะลูก ล่วงล่วงข้างปาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้อนใหม่ขึ้น
โอ้มันกี่เม็ดตั้งกี่เม็ดทั้งหมดกี่เม็ดเนี่ยมื้อหนึ่งมื้อละเจ็ดเม็ดโหหยอดเอ้ย
มียาว่างอีกสองเม็ด
ให้ยายกินแทนไหมลูก ทั้งหมดเก้าเม็ดกินตอนท้องว่างอีกสองเม็ด
มาลูกมา
กินได้ลูก มันไม่อร่อยแล้วลูก กระเด็นกระเด็น
กระเด็นแล้วยอด
อย่าทำดีๆที่ลูกเมื่อคืนทำไมป้อนง่ายล่ะ
มา ปากขึ้น
อืม
มา
เดี๋ยวยายกินแทนให้เอาไหมล่ะลูก
มา อาปากอาปาก
ทำดีๆทำดีๆ ติดเพดานลิ้นข้างบนกระเด็นออก
ใช่
มันไม่ได้กินน้ำป่ะ
ยาก มาหยอดมา มานี่มา
อย่าทำดีๆสิลูก
อาปากอาปากนี่หน่อยเดียวอีกหน่อยอีกหน่อยเดียว
เที่ยวสุดท้ายแล้วเที่ยวสุดท้ายแล้วไม่เอาไม่เอา เมื่อคืนไม่มีปัญหาแล้วแต่นี้พอกินโชว์แล้วมีปัญหา อ่า <laughs> วิธีการที่จับหงายคอหงายปากแล้วก็ จับหงายคอแล้วก็หยอดไปในปากแล้วก็ลูดลูดลูดใต้คางอะจ้ะ
มานี่เลยเดี๋ยวเข้าห้องอย่างเดียวเลยมา
มาเข้าห้องมา หมดยัง
หมดแล้ว
เรียบร้อย
ที่ป้อนยาหมาเอาผักไว้ให้เขาเนี่ยเพราะเขาไม่กินอย่างอื่นกินแต่ผัก เลือดน้ำดาวมันไหลจ้ะเขาเรียกอะไรเป็นพยาธิในเม็ดเลือดเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว วันนี้มาหายายมา ยายไม่แกล้งแล้วมา กินแทนได้ยายจะกินแทนเลยหยอดเอ้ยธรรมดาขนตรงหน้าอกเขาว่าเกือบถึงพื้นเลยนะน่ะ มันจะพินตัดไอ้นี่กันตัดขนเขาออกกันไงช่วงนั้นมันร้อนจัด
เดี๋ยวน้องหมอเดี๋ยวกินก่อนเราไปทำงานด้วย